สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ โอ้โห ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงจังหวัดสกลนครเป็นที่เรียบร้อยครับ รู้ไหมครับว่าผมอยู่ไหน ทุกคนจำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมเอ่ย คันนี้ ใครจำได้บ้างครับ นี่ เจ้าเอวลอย ใครจำได้บ้างครับ เจ้าเอวลอยครับ เจ้าเอวลอยคันนี้ เอา ผมให้ทายครับ ใครจำได้บ้าง อู้ ช่วงล่างใหญ่ เอวสูง อู้ โอ้โห โอ้โห ช่วงล่าง LC ครับ ตัวเดินใหญ่ครับ ตัวเดิน 200 เลยอะ ใช้จนคุ้ม ใครจำได้ไหมเอ่ย คันนี้ รถคันนี้นะครับ รถดั้มซิ่งดินด่วนเคยขับนะครับ รถดั้มซิ่งดินด่วนเคยมารับจ้างขับคันนี้ สมัยรถดั้มซิ่งดินด่วนไม่มีรถหกล้อนะครับ สมัยนั้น เกไม่มีรถหกล้อ เกรับจ้างขับคันนี้ นี่ แล้วคอนโทรลคันนี้อ่ะ รู้สึกว่าเกก็น่าจะช่วยเขาทำด้วยมั้งนี่ แปลงมาเป็นคอนโทรลสั้นตรงนี้ ปกติคอนโทรลจะอยู่นี่ครับ จะตั้งขึ้นนี่ ฝั่งโน้นด้วย แล้วก็แปลงเอาตัดมาทำไปอยู่นี่ครับ ทำเป็นคอนโทรลสั้นอย่างนี้ไปเลย <laughs> มีงออีก ถ้าไม่งอนี่ขับง่ายนะ งอแบบนี้ขับยาก เอา คันนี้น่าจะประมาณ 3 ปีที่แล้วครับ จำได้ไหม ตอนนั้นผมมาส่งกับอาจารย์อ๊อด อาจารย์อ๊อด แล้วก็เสี่ยสุนทุนเยอะ แล้วก็เสี่ยคริสนะครับ ใครจำได้หรือเปล่า แล้วก็นู่น เทรลเลอร์คันนู้นนะครับ นู่น นี่ให้ดูครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมาแพ็คคู่เลยนะครับ ขับเทรลเลอร์มาเลย แล้วก็ขนเจ้า PC 100 รุ่น 5 นะครับ 100 รุ่น 5 LC ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า 100 รุ่น 5 LC เป็นรุ่นพิเศษ รุ่นเอวลอยครับ เป็นรุ่นเอวลอยนะครับ เอวลอยเป็นรุ่นสูงตัวนี้ รถคันนี้ตอนนั้นรู้สึกว่าผมจะซื้อหุ้นกับเสียสุนนะ ซื้อหุ้นกันกับเสียสุนนะครับซื้อแพ็คกู้เลย แล้วก็ขายมาสกลนครนะครับมาให้ เสียปุ้ย ท่าทรายนพรัตน์นะครับเสียปุ้ย โอ้โหเทรลเลอร์เดี๋ยวเราไปดูเทรลเลอร์กันหน่อยครับ มารอบนี้นี่ เทรลเลอร์ดูสวยกว่าเดิมเลยโอ้โหวางหัวใหม่ด้วยครับ เฮ้ยนี่หัวเก่ามันอยู่ไหนวะ แต่ก่อนมันเป็นหัวสีขาวนะตอนมาน่ะ ใครจำได้ครับลองย้อนไปดูคลิปเก่านะครับ โอ้ มารอบนี้วางหัวใหม่ครับ สวยงามเลย โอ้ยางลายบ้าง ดีสโตนครับยางใหม่ นี่ยางใหม่หรือยางอัดดอกวะเนี่ย เอ๊ะมันเหมือนยางอัดดอกนะ ไม่น่าจะใช่ยางใหม่แล้วนี่ ใช่หรือเปล่าวะ โอ้โดนแดดไหม จอดนาน วันนี้เรามาดูเทรลเลอร์คันนี้นี่ครับ โอ้วางหัวใหม่รอเลยทีเดียว วางหัวโปรเฟียเลยครับ โอ้โห แจ๋วเลย สุดจัดสวยงาม โอ้ แต่ทำไมกันชนแกยื่นยังเลยเนี่ย โอ้ ฮะ
ต่อออกมาดิ
อ๋อเขาทำกันชนยื่น
นั่นแหละ
แต่เขาไม่ได้ใส่ตัวนี้เนาะ เอาไปตีหมุดสวยเลยนี่
ครับ
คืออันนี้กันชนแท้ด้วย
ใช่
แจ๋วเลยเราเอาไปย้ำหมุดครับให้ช่างโตย้ำหมุดให้ ย้ำหมุดมานี่ปึ๊บ นี่อันนี้ก็ต่อมานี่เลยเนาะ ฟืบ มึงเลย
อืม
มึงเกลอะเลยได้นี่ นิ่งนองขับกลับเลยเด้อ ฮะ
โอเค
ไหวไหม
ฮะ
ไหวปะ
ไหวแล้ว
หืม
ไหวแล้ว
ไหวเนาะ
ครับ
เอารถกระบะขึ้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนเราจะดูแล้วก็
ไปหากองดิน ต้องลอง
คุย ราคากันก่อน
ใช่
ว่ามันจะ ได้กันหรือเปล่าครับต้องดูคุยราคากันก่อนนะ แต่ดูสวดทรงแล้วก็โอเคเนาะ
ลง
มันได้ตรงหัวใหม่เลยสวยดิ
นั่นแหละ
หัวใหม่คัสซีก็
เราต้องดูเครื่องด้วยดิ
อู้
สตาร์ทลองเครื่อง
ตอนขับมาน่ะขับมาจากนู่นเลยบุรีรัมย์เลย
นี่
คนแมคโครคันนี้แหละมานี่
อืม
มาได้อะมาถึงนี่
ไม่เราก็ต้องลองอีกเด้
นี่ โอ้คัสซีเขานี่ใหม่เลยเด็ เขายิงสีโจตันใหม่แล้วนี่ นี่ สีเขายิงสีโจตันมาแล้ว อุ้ยสองเพลาครับคันนี้ คันนี้ขับมาเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าขับมาจากนู่นเลยนะ นี่ครับ ขึ้น200ได้สบายเลย
อ๋อมันคือ ของยูโน่มันเป็นแบบนี้
ขึ้น200ได้ตอนนี้ ไหน เนี่ย
มันเป็นแบบนี้เองเนาะ ของยูโน่
นี่แหละมันเป็นรุ่นไม่ใช่รุ่นใหม่
ใช่มันรุ่นเก่า
ถ้าตัวใหม่มันจะเป็นไม่มีตัวผู้อย่างนี้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ มัน
แต่ว่าหางโอ้หางยาวมากเลย หางเขาค่อนข้างจะยาวครับ ไม้ก็ไม่ได้ปูใหม่นะเนี่ยเดิมๆ
โมงนะ
ไฟท้ายอยู่ไหนอ่ะ ทำไมไม่มีไฟท้ายวะ
นี่ไงครอบไว้
ไหน
นี่เขาครอบไว้ไง
เปิดดูดิ โอ้โห โอ้นี่วะ โอ้นี่ไงไฟท้าย โอ้ ไฟท้ายไหม นี่ โอ้ จะได้กลับไป บ้านเกิดคืนหรือเปล่าครับคันนี้ ต้องรอชมครับ เดี๋ยวรอดูราคาก่อนว่า จะตกลงกันได้ไหมราคา ขึ้น200ได้นะเนี่ย ขึ้นได้เลยเพราะว่าตรงนี้มันรับได้นี่ ตรงนี้ ขึ้นได้ขึ้นได้ ก็สีสวยอยู่นะนี่ดูอะ โอ้มีเสริมตรงนี้ด้วยครับ ดูทรงแล้วยาวนะเนี่ยทรง ยางบ้างอีกแล้ว ได้อะไรบ้างไปแล้ว โอ้ยถังน้ำมันยังอยู่เหมือนเดิมเว้ย ถังน้ำมันก็อยู่บนเนี่ยตอนมาน่ะ
อืม
น่าจะ3 หรือ 4 ปีที่แล้วแหละที่เราเอามาส่ง ต้องถามคุณลุง เปิดไม่ได้ครับเพราะล็อกประตูไอ้นี่แจ๋ว ลุง อันนี้ซื้อมากี่ปีแล้วอ่ะ ฮะ
ตั้งแต่เอามาจากเสียตินนู่นนะ
ครับ
มาเป็น3 ปีแล้วบอก
3 ปีแล้วเนาะ
3 ปี4 ปีเลย
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
น่าจะประมาณ3 ปีกว่าเนาะ
น่าจะได้แล้ว
ประมาณนั้นแหละ แมคโครยังใช้ดีไหม
นี่
ไม่ค่อยได้เดินเนาะ
ไม่ค่อยได้เดิน
ตักแต่ทรายตรงนี้เลย
แต่ทราย
โอ้ตั้งแต่ซื้อมาได้ทำอะไรไหมแมคโคร
เปลี่ยน roller เปลี่ยน roller เปลี่ยน
เครื่องได้ทำไหมเครื่อง
เครื่องไปทำ
ไม่ได้ทำเลย
ปรับแค่เรียก
โอ้
ปรับให้ตัวเดินมันอะไร
แล้วทำมุ้งกี้ใหม่
ไม่เคลื่อน
มุ้งกี้ใหญ่กว่าเดิม
ซื้อพวกนี้ใหม่เลย
อ๋อซื้อใหม่เลย
ตัวนั้นเอาไว้อยู่ร้าน
ครับ
ไม่อู่เขา
ใช้จนลืมอ่ะเนาะคันนี้เนาะ
ใช้จนเริ่ม
ช่วงล่างมันใหญ่เนาะ
ทำไมอยากได้แคทมาไว้จากตัวอยู่
ฮะ
ตักทีเดียวพอเลย
อะไรนะ
ว่าอยากได้แคท
ทำไมอ่ะ
ตักครั้งเดียวนะไม่ต้องตักหลายครั้ง
เอานี่ตักกี่ครั้ง
มันต้องเพิ่มอีก
เอาก็ต่อบุ้งกีให้มันใหญ่ว่ะ
ถ้าต่อพวกนี้ก็คงได้เนาะ
มันรับได้
มันรับได้ไหม
ได้มันยกได้อยู่
ถ้า120
ครับ
ให้มัน ได้คิวหนึ่ง
ต่อบุ้งกีให้มันได้คิวหนึ่งเลย ยกสบายเลยแหละคิวหนึ่งอ่ะ มันยกได้ตั้งตัน2 ตันนู่นนะ
อันนี้มันก็80แล้วมั้ง
ฮะ
อันนี้
ต่อบุ้งกีเลยครับคันนี้แหละดีแล้ว
ต้องผ่าไหม
มันสูงดีเนี่ยเอวมันสูงด้วยเนี่ยเอวลอย
หัวมันสูงหัวมันสูง
ครับมันตักง่ายนะเนี่ยเอวสูงอย่างเงี้ยช่วงล่างใหญ่ด้วย ลูกเสริมบุ้งกีให้มันกว้างอีกให้มันได้คิวหนึ่ง ครับ ได้2 คิวนั่นแหละ ตักสบายเลยนี่ ดินทรายแห้งๆเงี้ยไม่มีปัญหา
แห้ง
ครับ
น้ำยังเอาน้ำขึ้นมาไม่ได้อยาก
ฮะ
ห่วย เอาน้ำขึ้นมาลดอยู่ เพราะว่าตักแล้วมันปลิวไปตรงหน้า
ครับ
ปลิวไปที่บ้านเขา ดีมันอยู่นอก
โอ้หัวนี่ซื้อมาจากไหนนี่
หัวนี่ไม่รู้ คุยซื้อมาจากไหนเลย
สวยดีเนาะ มีเลดด้วยแจ๋วเลยอะ หัวสวยดิ โชคทวัฒน์ สวยงาม หล่อเลยครับ
คนแต่งแล้ว
ฮะ
ยังไม่ได้ทำบางส่วนมั้ง
ครับ
นอกนั้นทำหมดแล้วทำสีทำอะไรก็วิ่ง ไปก็สวนนี่ใกล้ๆนี่
วิ่ง
วิ่งเอาไมโครไปขุด เมื่อสงกรานต์ แล้วก็กลับมาเท่านั้นแหละออกไป
ครับ ครับ เดี๋ยวรอแบตเตอรี่ก่อนครับ เดี๋ยวเขากำลังเอามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม